คือตอนแรกเนี่ยผมเห็น teaser ผมรู้สึกว่าตอนแรกเฉยๆนะครับแล้วก็แบบไม่ได้คิดว่าจะแบบเอ้ยน่าสนใจอะไรถึงต้องแบบไปเสียเงินดู แต่ว่าพอเราได้เห็นคำวิจารณ์ต่างๆจากคนที่ไปดูมาแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมันมันเจ๋งมากนะ ก็เลยไปดูตามคำวิจารณ์เขาแล้วมันก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งจริงๆครับคือเจ๋งตามที่แบบทุกคนเขาวิจารณ์มาว่ามันดียังไง แล้วก็เอ่อจะบอกว่าหลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยไร้สาระหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมีประเด็นหลายประเด็นมากที่ที่ผมคิดว่าตรงกับตรงกับมนุษย์ในปัจจุบันนี้นะครับผมเรื่องของชนชั้นต่างๆ หรือว่าเรื่องของ ความความน่ารักความสดใสที่เขาสามารถหยิบมุมเล็กๆนะครับของความรักเนี่ยมาเล่นมาเล่นในในในแง่นี้ได้ก็รู้สึกว่าประทับใจในเรื่องนี้มาก แล้วก็ชอบหลายๆฉากมากๆเช่นฉากที่ เอ่อเอ่อเขาเขาสามารถที่จะทำเรื่องเรื่องจริงในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมในในในสิ่งที่พระเอกเนี่ยชอบวาดการ์ตูนนะครับแล้วก็ทำเป็นภาพแอนิเมชันการ์ตูนจริงๆได้ผมชื่นชอบมากๆแล้วก็แบบทำได้ดีมากๆเลยครับเป็นหนังที่ต้องบอกว่าดูได้ทุกทุกวัยจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กๆเนี่ยผมคิดว่าต้องชอบมากๆเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ์ตูนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยผมผมสังเกตดูนะครับผมในในโรงที่ผมได้มาดูเนี่ยคือมีวัยผู้ใหญ่ในวัยทำงานเนี่ยหลายคนเหมือนกันที่มาดูแล้วก็แบบหัวเราะแบบลั่นเหมือนกันเหมือนกับผมที่ผมหัวเราะเหมือนกันนะครับผม